เสียงแบบนี้จะเป็นปัญหาคาใจใครหลายๆคนนะฮะที่ใช้ M-Slaz นะฮะ อ่า ส่วนมากจะได้ยินเวลาที่เราจอดรถแล้วนะฮะ จริงๆเสียงอันนี้เป็นเสียงพัดลมระบายอากาศนะฮะ พัดลมตัวพัดลมจะอยู่ด้านใต้นี้ เราอาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะฮะ อ่าอันนี้มองเห็นนะ ตัวนี้ เสียงเนี่ยฮะ ถ้าเราจอดแล้วแล้วมันดังเนี่ยฮะ ไม่ต้องตกใจนะฮะ เป็นเรื่องที่ดีนะฮะ เพราะว่าตัว พัดลมเนี่ยได้ทำการระบายความร้อนออกนะฮะ ก็ไม่ต้องตกใจว่าคือเสียงอะไรนะครับ ถ้าจอดแล้วเสียงดังเนี่ย ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะฮะ แต่ถ้าจอดแล้วเงียบเนี่ย อันนี้ก็น่าเป็นห่วงนะฮะ เห็นไหมฮะ อันนี้ผมจอดทิ้งไว้สักประมาณ ไม่น่าจะเกิน ห้า นาทีนะฮะ อันนี้พัดลมตัดไปแล้วนะฮะ แสดงว่าอุณหภูมิเครื่องเริ่มเย็นลงแล้วนะ ระบบไฟก็จะทำงาน ทำการยกเลิก ตัดระบบพัดลมออกนะฮะ แนะนำว่าถ้าสมมติว่าจอดไว้แล้วมีเสียงพัดลมดังนะ อย่าเพิ่งบิดสวิตช์กุญแจปิดนะฮะ ให้เปิดระบบไฟไว้ให้ตัวพัดลมทำงาน นะครับ จะได้เป็นผลดีต่อรถของเราเองด้วยนะฮะ โอเคนะครับ